สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับหนังสือเวียน เรื่องแนวทางการปฏิบัติในการปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคา ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ วสองสามสอง ลงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ยกเลิกหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ วสี่ห้าสอง ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยกำหนดแนวทางการปฏิบัติไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง แนวทางการปฏิบัติในการปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้กับการจัดจ้างก่อสร้างซึ่งหน่วยงานของรัฐได้จัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างโดยถูกต้องเหมาะสมกับการใช้งานและเป็นไปตามหลักวิชาการ หนึ่งจุดสอง การยื่นข้อเสนอและการลงนามในสัญญา หนึ่ง การยื่นข้อเสนอ ผู้ยื่นข้อเสนอกรอกรายละเอียดในใบเสนอราคาให้ครบถ้วน โดยไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคาในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ สอง การปรับลดราคา ปรับราคาทุกรายการตามอัตราร้อยละที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้เสนอราคา เทียบกับราคากลางครั้งนั้น แล้วนำรายละเอียดในการปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณและราคา ไปเป็นเอกสารแนบท้ายของสัญญา ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐมอบหมายเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการ สาม การลงนามในสัญญา แจ้งผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับคัดเลือกลงนามในสัญญาภายในระยะเวลาการยืนราคา สี่ กรณีที่หน่วยงานของรัฐจัดทำแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคา คลาดเคลื่อนจากแบบรูปรายการงานก่อสร้าง เป็นเหตุให้ราคากลางต่ำหรือสูงกว่าความเป็นจริง ให้หน่วยงานของรัฐคำนวณราคากลางใหม่ให้ถูกต้อง เพื่อใช้เป็นราคาเปรียบเทียบหากกรณีปรากฏดังนี้ สี่จุดหนึ่ง กรณีราคาที่เสนอของผู้ชนะต่ำกว่าราคากลางที่จัดทำใหม่โดยถูกต้อง และต่ำกว่าวงเงินที่จะจ้างให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามข้อ หนึ่งจุดสอง วงเล็บสอง และข้อ หนึ่งจุดสอง วงเล็บสาม สี่จุดสอง กรณีราคาที่เสนอของผู้ชนะสูงกว่าราคากลางที่จัดทำใหม่โดยถูกต้อง และสูงกว่าวงเงินที่จะจ้าง ให้คณะกรรมการแล้วแต่กรณีต่อรองราคา หากต่อรองราคาแล้วกรณีปรากฏดังนี้ หนึ่ง ผู้ยื่นข้อเสนอยอมลดราคาต่ำกว่าหรือเท่ากับราคากลาง ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามข้อ หนึ่งจุดสอง วงเล็บสอง และข้อ หนึ่งจุดสอง วงเล็บสาม สอง ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ยอมลดราคาหรือลดราคาแต่ราคาที่เสนอยังสูง ให้หน่วยงานของรัฐยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้น สอง การใช้บังคับ แนวทางการปฏิบัตินี้ให้มีผลใช้บังคับกับงานก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับคัดเลือกแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนามในสัญญา ค่ะสำหรับวันนี้สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามขอจบการนำเสนอสาระดีๆไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 ศูนย์ แปด สาม ค่ะ